เร็วๆนี้ช่องเราจะมีกิจกรรมแจกของกันนะครับ จริงๆผมกะจะแจกตอน500 ซับแล้วนะ แต่ มันเลยมาแล้วอะ ไม่เป็นไร ผมตั้งเป้าหมายใหม่ละกัน เมื่อผมมีผู้ติดตามถึง 1,000 คน ผมจะแจกตังค์ สัก ประมาณ 300 บาทละกันนะ และผมคิดว่าแทนที่เราจะแจก 300 บาทคนเดียวเลยเนี่ยทำไมเราไม่แบ่งให้มันได้หลายๆคนล่ะ คนละ 1 บาทอะไรเงี้ย ผมคิดออกแล้ว เอาเป็นว่า 300 บาทที่ผมจะแจกเนี่ย มี 4 คนที่จะได้รับรางวัลนะ ผมแบ่งอันดับเป็นอันดับ 1 กับ 2 กับ 3 กับ 4 แล้วกันนะฮะ อันดับ 1 กับ 2 เนี่ยจะได้ 100 บาท อันดับ 3 กับ 4 จะได้ 50 บาท นะ ผมคิดว่าโอเคเลยนะ มันครบ 300 บาทพอดี ทุกคนคิดว่าไงบ้างครับ ผมคิดว่าดีนะ ดีกว่าแจกคนละ 1 บาทอะ โดยแอปที่ผมจะโอนเงินให้พวกคุณเนี่ยคือ True Money Wallet นะ หวังว่าพวกคุณจะมีนะ แล้วคนที่ไม่มีล่ะ มึงก็ไปหาโหลดมาเซ สำหรับคนที่ไม่มีนะครับ เราก็ลองมาพูดคุยแก้ปัญหากันดีกว่านะ หาทางออก และแอปที่คุณจำเป็นต้องมีเพื่อติดต่อผมก็คือ Facebook นั่นเอง โดยผมจะโพสต์ข้อมูลไว้ในเพจครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกัน โดยคุณผู้ชมสามารถแสดงตัวตนได้โดยการกดอีโมจิอะไรก็ได้นะฮะ แค่นี้คุณผู้ชมก็มีสิทธิ์ได้รับรางวัลแล้วสำหรับกติกานะฮะ อันดับที่ 4 เนี่ย รับไปเลย 50 wallet ผมจะสุ่มผู้โชคดีที่กดอีโมจิในโพสต์ของผมนะ ก็อย่าลืมไปกดแล้วกันนะฮะ อันดับที่ 3 นะ 50 wallet เช่นกัน ผมจะสุ่มผู้โชคดีที่คอมเมนต์ในโพสต์ของผมนะ เอาเป็นว่าคอมเมนต์ว่า เลือกผมเถอะเลือกผมเถอะนะฮะคอมเมนต์ว่าเลือกผมเถอะนะ เดี๋ยวผมจะเลือกขึ้นมาหรือจะคอมเมนต์อะไรก็ได้ไม่ว่ากันนะ อันดับที่ 1 100 wallet และอันดับที่ 2 ก็ 100 wallet เช่นกัน เงื่อนไขของ 2 อันดับนี้เนี่ย <laughs> ผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่hardcore กอไก่มาก ผมอยากให้คุณผู้ชมโหลด map ของผม map นี้นี่แหละ แล้วให้คุณสร้างอะไรก็ได้ ตรงสะพานเชื่อมระหว่างหมู่บ้านผมกับปราสาทนะ จะเป็นรูปปั้นก็ได้ อนุสาวรีย์ก็ได้ไม่จบแค่นั้นนะฮะ พอคุณสร้างเสร็จแล้วเนี่ย ให้คุณแคปหน้าจอขยายกว้างๆนะ แล้วก็แคปหน้าจอมาให้ผม เอามาโพสต์ที่เพจของผมเลย <laughs> เอาเซ่100 wallet รออยู่ 2 รางวัลด้วย แล้วถ้าเพื่อนกูมาจะทำยังไงดีวะเนี่ย <laughs> ก็ให้แล้วกันเนาะคุณผู้ชม ถือว่าเป็นผู้ติดตามเหมือนกัน งั้นเอามาเพิ่มอีก 1 อันดับแล้วกันฮะ อันดับที่ 5 50 wallet พอไหมวะ ไม่ต้องเอาเยอะหรอก ผมจะทำการแจกเพื่อนหนึ่งคนถ้ามันมาดูคลิปเนี่ยนะ แล้วสุ่มว่าใครจะได้ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นน้องที่ผมรู้จักเนี่ย ลองมาคอมเมนต์กันได้นะ เดี๋ยวจะสุ่มมา 50 wallet นะ ถ้าอยากได้นะ ถ้าบางคนถามว่า เฮ้ย เงินพี่พอเหรอ เฮ้ย ดูนี่สิครับ บอกเลยว่าเหลือๆ
เยอะขนาดนี้ทำไมไม่แจกอีกสักหน่อยล่ะ
<laughs> ผมบอกไว้ตรงนี้เลย ไม่มีทาง